ครับสบายดีพี่น้องปองปายกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมท่านผู้ชม คลิปนี้บ่าวแม่นไส้ก็สินำพาทุกคนไปเบิ่งสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวหนึ่งท่านผู้ชมที่ว่าอยู่ในสภาพวิกฤตการณ์การขาดแคลนน้ำมันหรือว่าอัตราเงินเฟ้อที่ว่าสูงแบบนี้ เขาเจ้าอยู่กันจั่งใดท่านผู้ชม เขาเจ้าอยู่กินกันจั่งใดแล้วก็ชีวิตการเป็นอยู่สิยุ่งยากลำบากกันส่ำใดท่านผู้ชม เราไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม สบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแม่เฒ่าเบ็งแล้วเนาะ เราสิมาถามเพิ่นท่านผู้ชมคือเราว่าน่ะ มาถามเพิ่นว่าชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นเป็นจั่งใดสำหรับอยู่ในวิกฤตการเศรษฐกิจของบ้านเราเป็นจั่งซี้เนาะ คือขาดแคลนน้ำมันแล้วก็วิกฤตอัตราเงินเฟ้อที่ว่าค่อนข้างสูงท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เรามาลองมาถามครอบครัวเพิ่นสิเป็นจั่งใดท่านผู้ชมในตอนนี้ เพิ่นพอกินพอใช้อยู่บ่เนาะในตอนนี้ เรามาถามเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ถือว่านี่ก็เรือนเพิ่นท่านผู้ชม ถือว่าสุถือว่าห้าหกเดือนก่อนบ่าวแมนไชก็ได้นำเงินของคุณธีรเดชที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือ ก็ได้มาแอ้มฝานี่เนาะของเพิ่น นี่ก็มาถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งว่าชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นเป็นจั่งใดในตอนนี้ ถือว่าผ่านไปหกเจ็ดเดือนและช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงวิกฤตการน้ำมันก็แพง อัตราเงินเฟ้อก็สูง
โอ้ยบ่เว้าแล้วมัน
อือ เครื่อง
จอกหนึ่งก็สิบพัน
เอ่อ เครื่องของก็แพงในช่วงนี้
จองจอกก็เช้าโลดเดียว
เรามาถามเบิ่งความเดือดร้อนของเพิ่นสิเป็นจั่งใด เอ้า เป็นจั่งใดแหน่สภาพการเป็นอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยสภาพอยู่นี่ก็บ่ปานใดแล้วเดี๋ยวกันอยู่กันกินก็ได้ข้าวน้ำก็เงินคำก็หมดแล้วลูกเอ้ย
อ่า โอ้ ช่วงนี้นี่
บ่มีแล้ว
ช่วงนี้นี่ก็เครื่องของก็แพงเบิดเนาะ
หมดเออเติด ก็อยากโอ้ยเบิ่งเครื่องของเดียวนี่ฮะจะสิว่าอะไรใดความแพงกบเขียดกับสิบพันหัดตั้มแจวก็บ่อิ่ม
อืม เออได้สองสามโตเนาะ
จังไดอืม
แป้งนัวเด้ แป้งนัวถุง
แป้งนัวก็ชื่อมื้อนั้นหั่นก็สิหมดแล้วได้ลูกก็เมาน้ำเกลือกินก็ยังบ่มีนี่
อือถุง ถุงเท่าใดล่ะแป้งนัว
เอ๊ะจังเลยแม่นแปดพันบ่รอสิบโอ้สิบสองลืม
สิบสองพันน่ะเนาะ แต่ก่อนซื้อเท่าใดเจ็ดพันแปดพันเนาะ
อืม
ปีกายเนาะ
หกพัน
ปีกายซื้อหกพันกีบเนาะ
อืม
ขึ้นไปตั้งครึ่งหนึ่งเนาะ
แม่
ข้าว
สิบสองแล้วเดียวนี้ฮะบ่ได้สิบสองก็บ่ได้กินข้าวน้ำก็บ่มีข้าวน้ำก็ดาวดาวเอาเขามาขายอยู่รถนี่
ข้าวน้ำเด้ซั้น โอ้ ซื้อมันถูกโลเท่าใดเดี๋ยวนี้
จังว่า
แต่ว่า
ก็บ่ได้ชื่อ
แต่ว่าแพงขึ้นหลายเนาะ
อืมดาวเอาให้เธอแล้ว
อันใดก็ยุ่งก็ยากเบิด
ห้าสิบให้เธอหกสิบ
โอ้
บ่อนเคยแหละคันบ่อนบ่อนบ่เคยก็มุกบ่ให้ดาวอีกได้
เดี๋ยวนี้เรือนอยู่นำกันจักคนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้นี่บ่
อืม
ช่องกับผู้ลาแหละ
โอ้
ลูกก็ย้ายไปอยู่บ้านเพิ่นเองเฮือนเพิ่นเอง
ลูกเขยไปอยู่เรือนตัวเองแหล้วเนาะ ม้างเนาะบ่อนนี้เนาะ
อืม
แม่นแหล้วเนาะ เขาสิ
แม่หมู่สิให้ย้ายยังว่า
หมู่สิให้ย้ายบ่ให้อยู่แล้วเนาะ
มีบ่อนอยู่บ่อนกิน
อืม แม่นแล้วเนาะ โอ้ ถือว่ายุ่งยากหลายเนาะ สับสนในช่วงนี้เนาะ
เอ้ยอะไรความทุกข์ความยาก
ถือว่าช่วงก่อนบ่าวแมนไชก็มาช่วยเพิ่น ท่านผู้ชมก็มาช่วยเพิ่นก็ได้รับเงิน ก็ได้เป็นสะพานบุญให้กับคุณธีรเดชหั้นแหละ ของคุณธีรเดชเนาะ เพิ่นช่วยเพิ่นมาก็ถือว่าเป็นเงินเท่าใดก็สุดก่อนก็ประมาณ เจ็ดพัน บาท ท่านผู้ชมก็ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อเครื่องใช้เรือนหยังเพื่อให้เพิ่นหั้นแหละ ก็ถือว่า ก็ถือว่ามีแรงไปช่วงหนึ่ง
แฮะ
<laughs> อืม
มึงประหมพื้นเดียวจะเอามาให้หัน
อืม
ล้านหันเจ้าก็ว่าของข่อยข่อยก็ว่าของเจ้าหันสินอนนะญาติกันนะให้ไอ้ผู้บ่แพ้ฮะ
เออ เออ
ญาติกันประหมพื้นเดียวฮะ
อืม ยามหนาวเราก็บ่ได้มาเบิ่งซ้ำชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นจั่งใด ถือว่าหนาวก็พออยู่บ่ผ้าห่ม
โอ้ยเว้ากับประหมใช้สิมีทั้งขึ้นเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งโลดอยู่เฮือนนั่นพื้นเดียวบัดเอามาให้หั่นแหละ
<laughs> เอาเป็นหยัง โอ้ถือว่า
ไกลนั่นก็ลูกหลาน
ลำบากกว่าเก่าขึ้นไปกว่าเก่าเนาะ แต่ก่อน
โอ้ย
แต่ก่อนยังว่า
นี่ สิให้เบิ่ง
อืม
ประพรมลานนี่
อืม
ให้เบิ่ง
เด้เรือนเพิ่นท่านผู้ชม
นี่
อืม
พรมลูกพรมลานนี่
<laughs>
นี่นี่ญาติกันประพรมก็พื้นเดียวค่ะไปแหละมันดีนี่ตัวนี้นี่มันเดชชื่อมาให้อันนี้ญาติกันนี่ลูกเอ้ย
เออ เออ ว่าญาติกันนั่น
ผู้น้อยหันบ่แพ้แล้วก็ให้
บ่ว่าบ่รู้ว่าช่องเราคุณธีรเดชก็ยังติดตามยังเห็นอยู่บ่เนาะในคลิปนี้ก็ <laughs> ก็บ่รู้ว่าเพิ่นยังติดตามหรือบ่ นี่ถือว่าชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง
แห้งบ่มีมันอยู่มันกินแห้งบ่มี
ยุ่งยากเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจ
ข้าวน้ำก็ยังบ่มีกิน
บ้านเราก็ถือว่ามันยุ่งยากหลาย
สิหมดแล้วได้ข้าวก็ดิฮะ
อืม
ยังทางหนึงหั่นและข้าวหั่นยังทางเดียว
อืม อ๋อ
ดาวกินแต่หึง
ถือว่า
ว่ากับลูกสองคน
ถือว่าสภาพเศรษฐกิจจั่งซี้นี่แฮ่งยุ่งยากคูณสองเนาะ
โอ้ยบ่เว้า
แต่ก่อนนี่ก็ถือว่าหามาก็ได้เงินหกเจ็ดพันนี่ก็ยังได้เกลือได้แป้งนัวเนาะ
แฮ่หกเจ็ดพันไปสิบเก้าพันยังบ่ได้ช่างมาได้แต่เปรต
<laughs>
ได้แต่เกลือแหละมากิน
อืมถือว่ายุ่งยากหลายเนาะ
บ่อนตลาดสิไปขายก็ยากตลาดก็ดิพุ
อืม
เขาบ่ได้ไปจักเทื่อ
แม่นแหล้วตลาดแลงเพิ่นยุบเนาะตลาดโตใกล้นี่ยุบก็ยิ่งยากไปขายอยู่ตลาดนอกมีแต่ย่างอย่างเดียวท่านผู้ชมมันก็ถือว่าเพิ่นก็ยากหลาย
อืม เฮ้ มีแต่ย่างเมื่อยย่างแล้วก็บ่เป็นไป
อืม
ย่างเมื่อยมันใกล้เด้
นี่เราก็บ่ได้มาด้นเติบ <laughs> มาต้องมาถามเพิ่นเบิ่งมื้อนี้คือว่าเบิ่งคือสิยุ่งสิยากหลายในช่วงนี้ก็เลยลองมาถามให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นนำกันสภาพความเป็นอยู่แล้วก็สภาพตัวจริงเนาะในสภาพ
เพื่อนมันก็สิเทหมดนะทั้ง
สภาพตัวจริง
ฝนตกนี่ก็นบแต่พ่อแต่แม่ให้ครึ่งไหวให้แน่
ด้าน อืม
อย่ามันไปครึ่งไหวให้แน่เด้อพ่อแม่ก็ดิ
อืม นี่ก็ถือว่าเรือนเพิ่นท่านผู้ชมโตแผ่นเรียบที่ว่าเฮาแอ้มนี่ก็ถือว่า
เออเพื่อนเรียกนี่ก็บ่ได้แตกก็
แผ่นเรียบที่ว่าบ่าวแม่นไชเคย
มีแต่ครึ่งแล้วหัวชึงปืนจังไป
รับเงินจาก เอฟ ซี เฮาซื้อมาให้เพิ่นให้
ครึ่งนี่ก็มีบนนอน
ลูกหลานเพิ่นเฮ็ดให้ นี่เป็นเรือนเพิ่นท่านผู้ชมที่ว่าเฮามาเบิ่งสภาพความเป็นอยู่เนาะถือว่าในช่วงนี้มันก็ยุ่งยากยิ่งหลายขึ้นท่านผู้ชมถือว่าค่าเงินเฮามันตกหลายถือว่าจากที่ว่าเงินสิบพันก็ยังได้ปลาแดกแป้งนัวได้นั่นได้นี่พอได้กินมาปัจจุบันนี่โอ้ถือว่าเกือบเงินสิบพันนี่เกือบกินหยังก็บ่ได้เนาะ
แตงนัวทุ่งหนึงยังบ่ได้
อืม
มันบ่ได้สิบช่องก็แม่นบ่ให้กินแน่นบ่ลุดบ่ได้หมู่ว่า
มีไวๆก็ห่อหนึ่งสามพันน่ะเนาะ
อุ้ยห่อสามพันสองห่อห้าก็บ่ลุด
อืม อืมเดี๋ยวนี้มีแต่
หันเพื่อนหันคืนนี่ฝนตกอ้าวลุกแล้ว มันบ่ลุกมันก็หัวจากจากเปียกอะละ ยังกะชีมันอันนั้นกัดเด้
อืม
ที่เมียงกัด มันเฮิง
หลานไปอันเนาะไปเลี้ยงแบะเนาะ
ร้านไปเลี้ยงแบ้ฮันเดมาเลยฮะ มาแล้ว
โอ้นี่หลานเพิ่น ไปเลี้ยงแบะรับจ้างเขาบ่
โอ้ยรับจ้างเขาแล้ว
อืม
รับจ้างปู่เพิ่น
อืม
ย่าเพิ่นของย่า เพิ่นเอาให้
อืม
เท่าไรก็เอาเท่าไร อันนั้นนะเพิ่นชื่อเขาให้
โอ้
เออชื่อเขาให้สอบหนึ่ง บัดมันมืดแล้วก็ไปขอใหม่
อืม
มือนั่นก็มาจุกเอาในนี่แหละแม่ขอเรียกเขาจ้ะยังบ่ ยังอยู่เด้อ คนกินบ่หลายก็มันหัน
เอ่อ ลูกหลานเพิ่นมาแต่เลี้ยงแบะท่านผู้ชม เทื่อมา รับจ้างเลี้ยงแบะเพิ่น เนาะ พอได้ซื้อข้าวกิน และในช่วงนี้ก็ถือว่าทางข้างเรือนเพิ่นก็สิแปลนแหน่ กำลัง เขาเจ้ากำลังปลูกมันใหม่แถวนี้
สวนมันก็บ่มี
อืม
กกหนึ่งยังบ่มี
นี่ก็
ภาครัฐเพิ่นเฮ็ดเองเด้
สวนมันเขา
อืม อันนั้นภาครัฐเจ้านายเพิ่นหั่นแหละเฮ็ดเองค่ะใช้สิมีพอกกพอกอ
อืม
โอ้ย
กกหนึ่งยังบ่มี
อืม
แมวก็
หาอยากกินข้าวก็ไปหากินที่นี่ยังกินนาง
อยากกินข้าวแล้ว
อยากกินข้าว
ได้หยังสู่หลานกิน
บ่มีแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ก็เบิ่งเอาลูกมันสิบ่หมดแล้วบ่
<laughs> แต่แกงหน่อไม้แล้วเนาะ
กินแกงหน่อไม้ ยังไปเหือนเสีย
แม่จุ้มมันอยากแข่งกับเจ้า
พวกกันเด้ล่ะ
ลง
พวก ซุมนี้นอนไสซั่น
อยากแข่งกับลง
ลูกหลานเจ้าพุ่นนอนไส
นอนน้ำเอื้อยฮะแหละมื้อแลง
อืม โอ้
มีบ่อนนอนก็สินอนนี่ก็มันก็น้อย
แม่
อืม
มันก็ทับกันที่
มึงได้เด้อ
มีมันนอนกัน
ว่าแล้วเอาบอลบอกกู
ฝนตกมันก็เปียกอ่า ขี้เมียง
ว่าแล้วเอาบอลบอกกู
กิน
อืม
ขี้เมียงกัดนี่
เดี๋ยวนี้กับได้ไปหาหน่อไม้หน่อตอกอยู่บ่ได้ไปหาเครื่องขายอยู่บ่
บ่ได้ไป
อืม
มันก็ชื่อว่าบ่ได้ไปหันมันใกล้ เพื่อสิย่างเพื่อสิไป
โอ้
ค่ำมันบ่ทัน
นั่น บ่ทันเนาะเดี๋ยวนี้มันบ่มีป่าให้หาบ่อนหาอยู่หากินท่านผู้ชมเพราะว่า
อืม บ่มีแต่
เขาเจ้าเฮ็ด
เดี๋ยวนี้
เผือกเฮ็ดมันเบิดเขาถางดงถางสวนเบิดแต่มันก็บ่มีบ่อนหาอยู่หากิน
ไล่ในตีไล่ในตี ไล่ในตี
เนาะมันก็ยุ่งยากท่านผู้ชม
เอาใส่คอกลูกเอ้ยพ่อแม่เอ้ย พึ่งไว้ให้เด้อ สมชาให้แน่ มัน ยันพ้นห้ำตีก็มา เบิ่งลมแห้งแต่บ่แห้ง มันพ้นอ่าอ่ากลางคืนก็บ่ได้นอน เชื่อขึ้นเบิ่งโลดหันหัว เมียงเขา จะไหน
สิบ่ได้ขึ้นเบิ่งดอก
อืม
เฮาก็เคยเบิ่งแหล้วเนาะสำหรับสภาพ
เมียงกัด
ครอบครัวของเพิ่นอยู่ในนี้แล้วก็อยู่ในสภาพ ข้างในเรือนของเพิ่นถ้าว่าผู้ใดอยาก เห็นเนาะก็กลับไปเบิ่งคลิปเก่าของเฮาท่านผู้ชมเห็นสภาพครอบครัวเพิ่นเป็นจั่งใดความยุ่งยากหรือว่าสภาพเรือนชานข้างในเป็นจั่งใดเนาะท่านผู้ชม ถือว่าในคลิปนี้บ่าวแมนไชก็ มานำเสนอเนาะชีวิตการเป็นอยู่ของ ประชาชนผู้ที่ว่าได้รับผลกระทบ คือกันกับ หลายๆคนเนาะในช่วงวิกฤตข้าวยากหมากแพงน้ำมันขาดแคลนแล้วก็เงินเฟ้อแบบนี้ท่านผู้ชมก็ถือว่าหลายๆคนก็ได้รับผล เดือดร้อนหลายท่านผู้ชมแต่ว่านี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ว่าเฮามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็น
วัน วัน
ถ้าว่าผู้ใดที่ว่า มีพอกินพออยากก็ถือว่าโชคดีไปเนาะแต่ว่าถ้าว่าผู้ใดที่ว่าเห็นชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะอยากช่วยเหลือเพิ่นเป็นกำลังใจให้เพิ่นก็ บ่าวแมนไชก็ยินดีเนาะที่สิเป็นสะพานบุญที่ว่าจะเป็น สะพานต่อให้การช่วยเหลือเพิ่น
แต่ลูก
สำหรับผู้ใดที่อยากช่วยเพิ่น
ลูกว่ากูมือนี่แม่
อืม
หาเงินซื้อสังกะสีใหม่ มันจังบ่ฮู้ว่าโอ้ยลูกสิได้มาแต่ไสเด้สิหาได้ไรเป็น
<laughs>
เป็นสิหา ได้ยังกะสีหันพอได้มุ่งนี่ สิหาได้ไรเนี่ยมันบ่มี เป็นสิหานี่
อืม
เอ้ย
แม่นแล้วเนาะ
สิหาเนี่ยใด
อิหยังก็ยากครับ
อืม
สังกะสีก็แพงๆเดี๋ยวนี้
เฮ้
อิหยังก็แพงเนาะ
สามสิบบ่หรือว่าสี่สิบ
อืม บ่แม่นสามสิบห้าสี่สิบแล้วบ่
สี่สิบอะไร
คือแผ่นเรียบแต่ก่อนนี่คือแผ่นเรียบที่ว่าแอมเพื่อนเพิ่นแต่ก่อนนี่เฮาก็ซื้ออยู่แผ่นหนึ่งสี่สิบห้าพันกีบท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้ตกอยู่แผ่นหกสิบพันกีบละถือว่าขึ้นไปหลายเติบ
อืม นี่ นี่กินแกงน้ำใหม่นี่
ถือว่าแพงหลายในช่วงนี้
ยังแต่แก
ก็สิมีอยู่ส่ำนี้ท่านผู้ชมสำหรับการนำเสนอในคลิปนี้ถ้าผู้ใด
ยังแต่น้ำ
มักอยาก ช่วยเหลือก็เป็นกำลังใจให้กันในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน เพื่อ หลายๆคนสิได้
ขึ้นให้น้องกินนะ
เห็น
ไปเอาบวงมาสดน้ำเบื่อ
ความเป็นอยู่เนาะ และสำหรับตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ ขอ ขอบใจแล้วก็สบายดีเบิดสุขุสุคนในตอนนี้ เอาตอนนี้เฮาก็สิกลับแล้ว <laughs> เพิ่นเฮาก็บ่ได้หยังมาให้เพิ่นเพิ่นก็สิเอาหน่อไม้ให้เฮาซ้ำท่านผู้ชม
อืม
<laughs> เพิ่นว่า
บ่มีทั้งก็บ่มีหยังก็บ่มีก็กะย่างเลยฮะ
เพิ่นว่าบ่ได้ไปขาย เพิ่น
ว่าสิไปตลาดนี่แหละ
หน่อไม้เพิ่นนี่เพิ่นหา
บ่มี การอย่างย่าง
นี่หน่อไม้เพิ่นหามาเพิ่นก็บ่ได้ไปขายซ้ำ
ไปหามาว่าสิไปในตลาดว่าสิไปขาย
อืม อืม อืม
ก็เลยบ่มีน้ำมันรถแล้วก็ขี้คร้านย่างมันก็ใกล้
อืม
มันใกล้โพดแล้วขี้คร้านย่าง
อืม อืม
เพื่อสิย่างเพื่อสิมาก็เต็มแห้ง
อืม
อะไร
นี่เพิ่นก็สิเอาหน่อไม้นี่ให้บ่าวแม่นไส้เพิ่นบ่าวแม่นไส้ก็มาก็ถือว่าบ่ได้หยังมาให้เพิ่นท่านผู้ชมอันนี้เพิ่นมาถามมาไถ่เพิ่นเพิ่นก็เลยสิเอาหน่อไม้ให้หน่อไม้เพิ่นว่าสิหาไปขายมันเพิ่นบ่คุ้มกับการย่างไปเบิดอย่างเพิ่นไปขายก็สิได้อยู่สิบกว่าพันเท่านั้นคันสิขี่รถไปก็บ่คุ้มค่าน้ำมัน
อืม โอ้ยน้ำมันกระจอกหนึ่งสิบพันก็บ่กลัวอีก
อืม
แพงแท้ๆน้ำมันก็ดี
อืม บ่แม่นไส้ก็สิได้ช่วยเหลือเพิ่นพอส่ำช่วยได้ท่านผู้ชมช่วงนี้เฮาก็สิเอาเงินพอให้หลานเพิ่นซื้อขนมข้าวต้มกินเนาะนะนั่งเนาะ
นี่สิจะให้ช่างดี
เอา ให้เพิ่นอืม
ขอบใจที่ลูก
เพิ่นให้อืม
ใจเด้อทำงานดี
พอได้ซื้อขนมข้าวต้มกินท่านผู้ชม
ให้อยู่ดีมีแห้งมันยืนจ้ะ
อืมเอากับให้เพิ่นท่านผู้ชม
โอ้ย
หลายๆคนก็
ยากเอ้ย
หลายๆคนก็เจอวิกฤตแบบนี้ท่านผู้ชม
ไป ลูกผัวกันบ่มี
อืม
ลูกผัวก็ตายปะห้าหกปีแหละ
อืม
แต่ลูกผัวยังยังว่าพากันหาพอได้ซื้อข้าวโลข้าวกำ
อืม
อันนี้ลูกผัวก็บ่มีลูกผัวยังวางหันนั่นแค่แน่พอได้ซื้อข้าวกินอันนี้ลูกผัวก็บ่มีอาศัยลูกบ่ประมาทลูกดอกลูกก็จักสิหาแนวใดบ่เพียนสิหา
ถือว่าเพิ่นอยู่กับลูกกับหลานเพิ่นท่านผู้ชมอยู่
บ่มีความคิดหา